สวัสดีครับห่างหายไปนานเลยครับผมสวัสดีครับช่องพลายถุงเงินครับ วันนี้คุณตาก็ได้พาน้องถุงเงินมา เที่ยวทุ่งนาครับวันนี้มาเที่ยวทุ่งนา มากินข้าวนอกบ้านนะครับผม มากินข้าวนอกบ้านนะครับวันนี้ นู่นน้องถุงเงินเราก็อยู่นู่นนะครับผม มีบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านนะครับผมบรรยากาศทุ่งนาแบบบ้านๆนะครับ กับข้าว วันนี้มาเที่ยวนามากินข้าวอยู่ที่นาเนาะมีกับข้าวด้วย ต้มนี่ต้มด้วย ต้มแซ่บ ต้มแซ่บครับผม ต้มแซ่บแล้วก็มีอะไรบ้างเนาะ มีอะไรบ้างเนาะกับข้าวเลย โอ้ซุปบักเขียโอ้ครับผมบรรยากาศ แต่ตั้งวงกินข้าวนะครับพาน้องถุงเงินเรามา นู่น ยายวิกนั่งทำอะไรอยู่นู่น นู่นยายปางหนาวมากหรือเปล่า แดดขนาดนี้ก็ยังหนาวอยู่เนาะมาไปนี้ทีนี้ไปดูน้องถุงเงินกันดีกว่า ว่ากินยาแซ่บบ่ กินแซ่บบ่ลูกหลา กุ๊ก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  ลูกหลาเอ้ยแซ่บบ่หญ้าหญ้าดอกทง กินเลยครับโอ้ยร่มไม้ก็มีเด้อเข้าถ้าร้อนก็เข้าร่มไม้เด้อ นี่น้องถุงเงินของเรานะครับ ดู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  อืม หญ้าใหญ่เลยไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาเลย เห็นคุณตาแล้วจะเดินตามแต่คุณตาเนาะ โอ้ยมาแล้วนู่นมาแล้วนู่นไม่ได้เรียกเลยมาแล้ว มาทำอะไร นี่ วันนี้มาทุ่งนะครับมาทุ่งนาเนาะวันนี้มาเที่ยวบรรยากาศนู่นนู่นนู่น เห็นคุณตามาก็มาเดินตาม เดินตามคุณตามาเลย อืม ร่มเย็นๆเอานอนเลยนี่มาร่มเย็นๆแล้วพามานอน ทุ่งนา ไม่ต้องมาไม่ต้องมา เย็นมาทำไรถุง มาทำอะไรนี่ ไปกินหญ้าไป มาโชว์ มาโชว์ความอ้วน มาโชว์อ้วน มาโชว์อ้วน มาโชว์อะไรมาโชว์ความอ้วน มายืนโชว์หุ่นว่างั้นเถอะโอ้ยเขาหูอยู่ว่ารูปรอ เออไปหากินหญ้าบ่นะไปละ มาเดินมาโชว์ความอ้วนแล้วก็เดินหนีไปแล้ว นู่น ลูกชายของเรา ร่มไม้เย็นๆนะครับผมร่มไม้เย็นๆพาน้องถุงเงินออกมาพักข้างนอกนะครับมาเที่ยวบรรยากาศ เย็นๆเนาะ แดดแต่หนาวนะครับผมวันนี้นะครับผมวันนี้วันนี้แดดแต่หนาว ตามมาดูดีกว่า เด็กชายถุงเงิน กลับมาหาอีกแล้ว คุณตาเดินมาหาไม่ได้เลย เออ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่องพลายถุงเงินของเราครับ อ่าสวัสดีครับผมกด ซับสไครบ์